ชาเขียวนมสดปั่นทำยังไงให้น่ากิน ดูคลิปจบสามารถทำตามได้เลยครับ มีส่วนผสมและทำยังไงให้น่ากิน มาดูวิธีทำกันเลยครับ ก่อนอื่นเราตักใบชาเขียวนะครับ ตักจากเกล็ดใบชาแท้นะครับ ตักใส่เครื่องชงกาแฟหรือว่าสกู๊ปกาแฟนะครับ เราตักใส่ 12 กรัมนะครับ ต่อ 1 แก้ว วันนี้เราทำ 12 แก้วพร้อมกันนะครับ กับเมนูชาเขียวนมสดปั่นนะครับ หลังจากนั้นเรามาใส่เครื่องกาแฟเพื่อกรองเอาน้ำนะครับ กรองออกมาให้ได้แก้วละ 2 ออนซ์นะครับ แก้วนี้ก็กรองออกมาให้ได้ 2 ออนซ์นะครับ กับน้ำชาเขียวนะครับ กรองจากเกล็ดใบชาแท้นะครับ ใบชานี่เป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเรามาเริ่มปรุงเลยนะครับ เราใส่น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่แก้วละ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ตามด้วยครีมเทียม 1 ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่แก้วละ 1 ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับ ตักใส่เลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยผงนมนะครับ ผงนมเราก็ใส่แก้วละ 1 ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ หลังจากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างนะครับ ให้เข้ากันนะครับ หรือว่าให้ครีมเทียมน้ำตาลของเราละลายนะครับ แก้วนี้ก็คนเหมือนกันนะครับ เพื่อให้ครีมเทียมน้ำตาลของเราละลายนะครับ หลังจากนั้นเรามาปรุงเพิ่มเลยนะครับ เราใส่นมข้นหวานนะครับ นมข้นหวานนี้เราใส่ไป 30 ml นะครับ แก้วละ 30 ml นะครับ ถ้าท่านไหนที่ชอบหวานมากหรือว่าหวานน้อยก็ลดหรือว่าเพิ่มได้นะครับ แก้วนี้ก็ใส่ไป 30 ml เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตามด้วยนมจืดคาร์เนชั่นนะครับ นมจืดคาร์เนชั่นนี้เราใส่ไป 30 ml เหมือนกันนะครับ ใส่แก้วละ 30 ml นะครับ ปริมาณสุทธิก็จะอยู่ที่ 5 ออนซ์นะครับ ต่อ 1 แก้วนะครับ หลังจากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ ก่อนที่เราจะนำไปปั่นนะครับ วันนี้เราใช้แก้ว 16 ออนซ์นะครับ สำหรับเมนูนี้ครับ กับเมนูชาเขียวนมสดปั่นนะครับ หลังจากนั้นเราเตรียมโถปั่นมาเลยนะครับ แล้วก็ตักน้ำแข็งให้เต็มแก้วนะครับ น้ำแข็งนี้แล้วก็เทลงไปในโถปั่นเลยนะครับ อันนี้คือเมนูชาเขียวนมสดปั่นนะครับ สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้ท่านสามารถทำตามหรือนำไปปรับใช้ได้นะครับ ทุกคน วันนี้สอนทำแบบง่ายๆ สอนทำแบบละเอียดเลยนะครับ ดูคลิปจบนี้สามารถทำตามได้เลยนะครับ สอนแบบไม่กักสูตรนะครับ เทลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาปั่น 2 แก้วพร้อมกันเลยนะครับ หลังจากนั้นก็นำส่วนผสมทุกอย่างนะครับนำไปปั่นให้ละเอียดหรือว่าปั่นให้สมูทตี้เลยนะครับ ปั่นไปเรื่อยๆนะครับ สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้ท่านสามารถนำไปปรับใช้หรือว่าทำตามได้นะครับ ทุกคน วันนี้สอนทำแบบง่ายๆ สอนทำแบบละเอียดเลยนะครับ ดูคลิปจบนี้สามารถทำตามได้เลยนะครับ ทุกคน ปั่นไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ปั่นไปเรื่อย ปั่นให้ละเอียดหรือว่าปั่นให้สมูทตี้เลยนะครับ ทุกคน อันนี้ก็ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเทเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ทุกคน เทลงไปในแก้วเลยนะครับ เห็นไหมครับ สีสวยมากๆเลยครับ หอมสมูทละมุนมากๆเลยครับ สีสวยเข้มข้นมากๆเลยครับ แก้วนี้ก็เทลงไปเลยครับ เทลงไปให้เกือบเต็มแก้วเลยนะครับ สีสวยน่ากินมากๆเลยครับ เทลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาท็อปวิปปิ้งครีมแบบเน้นๆเลยนะครับ ถ้าท่านไหนที่ไม่ชอบวิปปิ้งครีมก็เปลี่ยนเป็นฟองนมสตีมได้นะครับ กับเมนูชาเขียวนมสดปั่นนะครับ เห็นไหมครับ สีสวยน่ากินหอมๆ สมูทละมุนมากๆเลยครับ กดลงไปเลยนะครับ วิปปิ้งครีม ว้าว ฉ่ำๆ น่ากิน สีสวยหอมๆเลยครับ เหมาะกับอากาศร้อนๆบ้านเรามากเลยครับ เมนูนี้แก้วนี้ก็ท็อปลงไปเลยนะครับ วิปปิ้งครีม ละมุนน่ากินสุดๆเลยครับทุกคน สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้ท่านสามารถนำไปปรับใช้หรือว่าทำตามได้นะครับ หลังจากนั้นก็ราดด้วยน้ำชาเขียวที่เหลือก้นแก้วนะครับ ราดลงไปข้างบนให้ฉ่ำๆอีกทีหนึ่งนะครับ แก้วนี้ก็ราดลงไปเลยนะครับ สีสวยหอมๆน่ากินมากๆเลยครับทุกคน อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟเลยนะครับ กับเมนูชาเขียวนมสดปั่นนะครับ สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้ท่านสามารถทำตาม หรือนำไปปรับใช้ได้นะครับ ทุกคนเห็นทำง่ายๆเลยครับ น่ากินสุดๆเลยครับ